Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะ HYUNDAI H1 สองจุดห้า อ่า Limited นะคะ สาม ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นตัวสเปคพิเศษออกจากทางโรงงานนะคะ ซึ่งมีเพียง สามร้อย คันทั่วประเทศเท่านั้นนะคะ ตัวรถสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมเช่นเดิมนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ตัวแม็กสเปคพิเศษเช่นกันนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ออกโรงงานนะคะ ซึ่งเขาจะเป็น สีออกเทาๆด้านในนะคะ ด้านนอกเป็นสีโครเมียมเนาะ แล้วก็ทางด้านของตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ ที่จะเปิดเขาก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเช่นเดิมค่ะ มาเริ่มกันจากทางด้านของตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกอ่าเป็นออโต้สองบานนะคะ ทางด้านของตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็จะมีเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็มีใต้อ่าแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะคะ รวมไปถึง cruise control ปรับความเร็วคงที่นั่นเองค่ะ ตัวเรือนไมล์เนาะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะอ่าแล้วก็ตัวแอร์ออโต้นะคะ ตัวเกียร์เขาก็เป็นออโต้เช่นกันค่ะ ทางด้านบนนะคะมีเป็นตัว moonroof ให้นะคะ แล้วก็เป็นตัว แผงนะคะ เปิดปิดนะคะตรงนั้นให้ด้วยนะคะอ่าภายในนะคะห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้จะได้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ตัวเบาะเขาจะพิเศษจาก ตัวธรรมดาคือตัวเบาะเขาจะเป็น เบาะสี เทาแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวธรรมดาเขาจะเป็นสีเบจเนาะแล้วก็ได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ มีภายในเขาจะมีซันรูฟขนาดใหญ่ให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารนะคะ นี่นะคะ ตัวรถก็ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆนะคะ ที่รับมาจากเจ้าของเก่านะคะ เช่นเดิมนะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่ตัวนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวกล้องมองหลังให้นะคะ ในส่วนของอ่าตัวประตูเขาจะยังคงเป็น manual นะคะ เปิดมือนะคะ ลูกค้าภายในรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ มีแอร์ราวให้รอบคันนะคะ มีซันรูฟให้นะคะ แล้วก็อ่า อ่า ด้านบนเพดานนะคะเกลี้ยงๆนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาไปชงทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ ตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นสภาพเดิมๆเลยเนาะด้านหลังเขาก็จะมีเป็นตัวจอนะคะ ให้แบบนี้นะคะ เหมือนคล้ายๆกับแท็บเล็ตให้ไว้สำหรับ ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังนะคะ นี่ภายในเขานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะหนังสี เทาแบบนี้เนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานได้นะคะ หรือว่า ลูกค้าต่างจังหวัดก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ทั่วไทยเช่นกันนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวยังไงหยกจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ